จำไบค์แมนได้ไหมครับ คนนี้ครับของจริงครับวันนี้มาครับกับหนังเรื่องใหม่หนังที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่อีเรียมซิ่งครับ
คือจริงๆมันมาจาก ต้องจริงๆมันมาจากจุดเริ่มต้นของพี่ยอดเหมือนกันนะครับ
หลาย ๆ เรื่องที่ทำกับตุ๋ยตอนคิดครั้งแรกมักไม่ใช่สิ่งที่เราทำ
ทำไมต้องเป็นเบลล่า
อืม ทำไมถามว่าทำไมไม่เป็นดีกว่า
เท่าที่ดูจากตัวอย่างเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันถูกห่อหุ้มโดยสัญลักษณ์ของดาวตลกชื่อดังมันมันเป็นสูตรสำเร็จรูปโดยปกติของยอดหรือไม่
สำหรับความคิดผมไม่ใช่สูตรสำเร็จรูป
คุณผู้ชมครับนี่คือ อี พี ใหม่ขยับแว่น Talk นะครับ Talk วันนี้เตรียมเสียงหัวเราะไว้นะครับเพราะคนที่มาเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังเสียงหัวเราะคนคู่นี้ดังสุดๆครับคนแรกก่อนนะครับพี่ยอดครับสวัสดีครับพี่ยอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้นะครับตุ๋ยครับ จำไบค์แมนได้ไหมครับคนนี้ครับของจริงครับวันนี้มาครับกับหนังเรื่องใหม่หนังที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่อีเรียมซิ่งครับ
อีเรียมอยู่ที่ไหน
มึงรีบหนีไปแล้วจนข้าผมอาจารย์มาตามหามึงฮะ
แทนที่เราจะอยู่เฉยๆแล้วปล่อยพวกมันมาล่าเราทำไมเราไม่ชิงไปล่ามันซะก่อนเลยวะอีเรียม
มีใครจะไปกับพวกฉันไหมจ๊ะ
ฉันจะมาช่วยอีเหลียม
ไปช่วยอีเลียม
ก็ได้
แค่ชื่อนี้ก็เตรียมพร้อมได้นะครับเสียงหัวเราะน้ำตารอยยิ้มมีครบถ้วนฮะโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงฮะ
ต้องมาจากพี่ยอดก่อนเลยครับปกติ
อ้าว
ก็คือผมกับตุ๋ยคุยกันนะครับคือปกติผมกับตุ๋ยจะคุยกันหลายเรื่องมาตั้งแต่ นานเลยเนาะตั้งแต่ป้าแฮปปี้ไบค์แมนอะไรเงี้ยครับเวลาเรามีหนังอะไรเงี้ยเราก็จะชวนกันทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆต่อยอดจริงๆหลายๆเรื่องที่ทำกับตุ๋ยตอนคิดครั้งแรกมักไม่ใช่สิ่งที่เราทำเราก็จะพาตัวละครเราเตลิดเปิดเปิงออกนอกเรื่องนอกราวแล้วค่อยมาตลกตลกกันอีกทีเงี้ยครับก็ใช้คำว่าเริ่มด้วยกันดีกว่า
แต่มันเป็น period ทำไมถึงต้องเป็นสไตล์ period เพราะโดยปกติเท่าที่พี่เคยเห็นมาหนังที่ทำมาส่วนมากมันเป็นหนัง modern day แล้วก็อาจจะมี retro หน่อยแต่เที่ยวนี้ย้อนกลับไปเลย
คือจริงๆมันมาจาก ต้องจริงๆมันมาจากจุดเริ่มต้นของพี่ยอดเหมือนกันนะครับคือมัน พี่ยอดก็ไปเห็นดงตาล
อ๋อ
<laughs> จริงๆดงตาลครับแล้วมันก็มี
ดงตาล
character ที่มันน่าสนใจแล้วพี่ยอดก็รู้สึกว่าในดงตาลมันน่าจะมีกลุ่มกระหลงโป้งกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวได้อะไรเงี้ยจับจับพลัดจับผลูพอเราคุยกันไปมามันก็กลายเป็นเปลี่ยนจากดงตาลเป็นท้องนาแล้วก็กลายเป็นอีเลียมอะไรเงี้ยครับ
ทำไมต้องเป็นเบลล่า
อืม ทำไมถามว่าทำไมไม่เป็นดีกว่า
อ่ะทำไมไม่เป็นเบลล่า
คือ คือด้วยความที่เราเป็นหนังตลกอะครับ feel good เราก็ต้องหานักแสดงที่มี potential ที่จะมาเล่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็พอเราเห็นเบลล่าจากในบุพเพอะไรเงี้ยเราก็เชื่อว่าเออเขามีเขามีสไตล์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาเล่นตลกได้อะไรเงี้ยแล้วก็พอเอามาเล่นก็เป็นอย่างที่เราตั้งใจจริงๆ
เอะอะก็ด่าแต่อีเลียมแล้วก็โอแต่อีแรม ใช่สิ ใครมันจะไปดีจะไปเด่นเท่าอีแรมแล้ว
อีเลียม กูว่ายิ่งนับวันมึงยิ่งดูเหมือนตัวอิจฉาขึ้นเนาะ
แต่กูก็เป็นตัวอิจฉาที่ งามที่สุดในบางน้ำกร่อยเว้ย
แต่ก็ไม่มีใครเขาเอามึง
แล้วทำไมถึงต้องมีการ contrast อย่างมีแพทณปภามา
อันนี้เป็นนิสัยของเราส่วนตัวครับที่เราอยากทำอะไรที่มันแบบคือนางเอกเป็นตัวอิจฉานางรองเป็นคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยลองลองลอง ลองทำแบบนี้ดูแล้วเรารู้สึกว่านักแสดงที่เป็นมืออาชีพอย่างเบลล่าอย่างแพทเขาอาจจะอยากเล่นอะไรที่แบบเขาไม่ค่อยได้เล่นด้วยเหมือนกันเนี่ยครับก็เลยนึกสนุกกันใหญ่ตอนเขียนเราก็เลยเขียนให้มันแตกต่างออกออกไปจากเดิมที่เขาเคยเล่น
เท่าที่ดูจากตัวอย่างเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมีบรรยากาศความเป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันถูกห่อหุ้มโดยสัญลักษณ์ของดาวตลกชื่อดังอย่างน้าค่อมหรือแม้แต่พี่โรเบิร์ตที่จากเราไปแล้วมันมันเป็นสูตรสำเร็จรูปโดยปกติของยอดหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จรูปของหนังตลกที่คนดูเดี๋ยวนี้ต้องการดู
สำหรับความคิดผมไม่ใช่สูตรสำเร็จรูปครับเพียงแต่ว่าผมชอบชอบสิ่งนี้แล้วก็เลยทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วพอชวนตุ๋ยทำตุ๋ยก็ พามันเตลิดเปิดเปิงไปอีกมันคล้ายๆเรามีสิ่งที่ชอบร่วมกันครับมันก็เลยทำทำอีกทำอีกจนใครๆก็คิดว่ามันเป็นแบบว่าสมการที่ประสบความสำเร็จหรือไม่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราสองคนชอบชอบทำสิ่งนี้แค่นั้นเองครับ
ทั้งสองคนเคยนับจำนวนมุกตลกที่ใส่ในหนังแต่ละเรื่องไหม
คือไม่เคยครับแต่ว่าเราใส่ใจกับจำนวนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ระบุว่าเราต้องมีทั้งหมดห้าสิบมุกเจ็ดสิบมุกแต่ว่าเราใส่ใจกับจำนวนมันเหมือนว่าเราคิดมุกให้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไหนมันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าเราก็คุยกันบอกตุ๋ยเฮ้ยตุ๋ยยังไงอ่ะเหมือนเราขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราต้องให้ลูกชิ้นเขาเยอะๆนะ และและและคนดูเขาจะได้จะได้อิ่มอะอะไรเงี้ยครับเราใส่ใจเรื่องจำนวนแต่ไม่ได้ระบุว่าเท่าไหร่ครับ
กราบสวัสดีท่านเขียดผู้มีแกก
แล้วการแบ่งบทระหว่างเบลล่าแล้วก็พี่ๆที่ห่อเบลล่าไว้เนี่ย
ครับ
บทเบลล่ามากกว่าพี่ๆหรือพี่ๆกลมกลืนกับเบลล่าพอๆกัน
ด้วยความที่เบลล่าเขาเป็นตัวนำอ่ะมันเหมือนกับเขาจะนำอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าที่จริงถามว่า ถามว่าใครเด่นกว่ากันไหมผมว่ามันเป็นเรื่องของการแชร์กันมากกว่าคือคนก็จะได้เห็นมุกแบบที่ เป็นเบลล่าคนก็ได้เห็นมุกแบบที่เป็นนักคอมอะไรเงี้ยคือคือทางมุกมันนั้นอาจจะเชื่อมกันแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อให้ความเกิดความหลากหลายหลากหลายด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนชอบทางนี้ก็ดูทางนี้นะคนชอบทางนักคอมบ่งชึ้งหน่อยก็ดูทางนักคอมได้แต่ว่าเราแค่มา blend กันให้มันเข้าเข้ารูปเข้ารอยกันนั่นเองครับ
แย่ละถ้าทางฝนกำลังจะตกถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัวฝนมันจะหยุดตก
ใช่ เอ็งต้องปักตะไคร้
อีเลียมอีฮาอะไรของมึงเนี่ย
อีเลียมมึงโดนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ้า
ฉากฉากควายเนี่ยมันเป็นฉากที่เด็ดมากในหนังเรื่องนี้ กับเทียบกับฉากจระเข้อันไหนเด็ดกว่า
เด็ดสุดก็ต้อง
เขาอยู่ด้วยกันนะหมายว่าจริงๆเขาอยู่ด้วยกันครับความเด็ดของฉากนี้ที่เรากับตุยคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นควายกับจระเข้เราเราต้องไปดูหลังจากนั้นครับเมื่อเขาเจอกันปุ๊บ
อ๋
อืม
อ๋อหมายว่าหมายว่า
อ
เมื่อเขา
อ่างั้นต้องรีบไปดูมุกนี้ <laughs> ว่ามันคืออะไรแล้วกลับมาบอกกัน
คือเรา คือการเห็นจระเข้ใหญ่แล้วกับเห็นควายแล้วเนี่ยมันสำหรับเรามันยังไม่พอเราอยากเราอยากเสิร์ฟคนดูให้ดูหลังจากนั้นอีกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ ในหนังทั้งหมดเนี่ยมีฉากไหนที่ใหญ่ที่สุด
จริงๆขนาดของขนาดของ production นะครับมันมีใหญ่หลายอันแต่ผมว่าสิ่งที่มันใหญ่ในในใจผมนะครับคือความน่ารักของตัวอีเลียม
อ่า
คือความน่ารักผมหมายถึงว่า ให้ไปดูทั้งแววตาองศาของปากเบลล่าเวลาเขาเล่นนะครับผมว่าสิ่งนี้มันน่ารักและมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะบอกว่า production มันทำได้ แต่ว่า skill ของคนที่เป็นนักแสดงที่น่ารักต่างหากที่มันทำให้อย่างเงี้ยเราดูแล้วเราจะมีความสุขใจนะครับ
อยากให้ทั้งสองคนฝากคนดูไว้ว่าจะได้อะไรจากอีเรียมซิ่งหลังจากออกจากโรง
ผมว่าจริงๆเริ่มต้นเลยเราอยากให้เราอยากทำหนังที่ง่ายๆที่ดูแล้วสนุกมีเสียงหัวเราะกลับบ้านไปอันนี้คือจุดประสงค์หลักของเราเลยครับคือ อยากให้ทุกคนบันเทิงอ่ะมีความสุขในช่วงที่อาจจะมีเรื่องเครียดๆกันอะไรเงี้ยเข้ามา อิ่มเอมกับหนังแล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแง่คิดเกี่ยวกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยที่ที่ที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องที่ เรากลับไปคิดได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คล้ายๆกันครับในที่สุดแล้วเนี่ย คือหลังๆเนี่ยเราชอบเราจะชอบทำตั้งแต่ไบแมนนะครับแล้วเราทำเป็น Family Comedy ครับหมายว่าทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยในที่สุดสถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่อุ้มชูจิตใจพวกเราอยู่เสมออะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับโอเคมันมันอาจจะไม่ได้สอนใครครับเป็นว่าเราเล่าเรื่องชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเด็กขี้อิจฉาซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้าน ทำตัวเป็นเด็กกระจอกอยู่คนหนึ่งแต่วันหนึ่งอ่ะความ อบอุ่นในครอบครัวก็ช่วยชีวิตเขาได้นะครับ
คำถามสุดท้าย ตัวละครอีเรียมซิ่งจะเป็นตัวละครที่โดดเด่นมาก เท่าที่พี่เคยเห็นมา
ครับ
ในสิ่งที่ยอดทำ
ครับ
จะมีภาคสองไหม
โอ้อยากให้มันประสบความสำเร็จมากๆครับเราจะได้ทำสักหลายๆหลายๆภาคครับเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวอีเรียมซิ่งเขามี side story อยู่เยอะกับคนความสัมพันธ์กับหลายคนมากนะครับทั้งกับพี่สาวทั้งกับแม่ทั้งกับเพื่อนพ้องเขาอะไรเงี้ยครับและหรือแม้กระทั่งกับสัตว์เลี้ยงของเขาอะไรเงี้ยครับ
งั้นก็ต้องมาดูกันเยอะๆนะครับกับอีเรียมซิ่งนะครับจะได้มีภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าเพราะมันจะได้เป็นอาหารบันเทิงนะครับที่จะทำให้คนที่ชอบดูภาพยนตร์แนวนี้นะครับได้มีความสุขทุกๆครั้งนะครับใครที่ชอบเรื่องราวคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วแชร์ให้เพื่อนๆนะครับทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ดูแลตัวเองด้วยครับ